เลยឃើញមុខលោកឪឃើញថាអូយលោកឪខ្ញុំមកខារវៈលោកឪហើយហើយហើយប្រុសហើយឡាដើឃើញតៅថ្ងៃនោះទៅហើយវត្តអូខ្ញូងថ្ងៃនោះមែ តៅឃើញចុះហ្វេត
อืม แสดงว่าแม่องค์มีองค์นะองค์
เออ តាម
หลวงปู่เลยมอง
លួងអាងក៏លោកដាក់សាច់
แม่เคยเคยเห็นหลวงปู่สวงแม่
ដាក់ ចាក់ ប្រចាំ ហ៎
เคยเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่แม่เป็นอายุเท่าไหร่
เอออายุเฮ้ยราวสิบสี่หรือสิบสามนี่แหละ
ไปเห็นหลวงปู่สวงที่ไหนแม่
ก็อยู่ในนาน่ะหลวงปู่สวงไปนั่งอยู่ในนาในเออในในเคยเอ้ยเธอสู้นะ
กระ กระเทาะไอ้ที่ ถือสู้กระต้วม
เธอสู้กระต้วมนะ
อ๋อ
លោកតងគួយនៅនឹងមុខនឹងទៅស្នេហ៍លោកថាណាងគេថាអតយសាច់គោទៅចុះនេះសតសមគេវៃយមកពីភូតយមកលោកណាហើយអុយអាំងលោកតាលោកអោណាអុយអាំងអាំងចិនជឿននោះជឿនអាស្នេហ៍ក៏ហាន់เอาហាន់ហាន់ស្នេហ៍លោកតាគេយកចានមកពីរគេដាក់ណាអូចានបឿយហ៎គេដាក់អានេះត្រះមួយអានេះត្រះមួយអានេះណាពីរត្រះណាបើគេដាក់ចានមួយក៏ត្រះណាពីរយោគេថាអាមស្គាល់ទៅមួយពីរទៅថាលេខមួយពីរមួយពីរហើយหนึ่ง สอง สามហើយ
เลขเลยแม่วันนั้น
លេខអុយលេខត្រាំងព្រិញ
อืมหลวงปู่สวงนะ
អ ឺលោកពូសួងว่าអុយหนึ่งสองสามน่ะ
มวยปี มวยปี
អឺ ក៏ ចានមួយពីរបីនោះគេមិនថាណាអាលេខមួយពីរអាមស្គាល់ទៅមួយពីរក៏ចាក៏គេដាក់ត្រះពីរក៏គេដាក់ត្រះមួយក៏หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สามไปចេញหนึ่ง สอง สาม
ตอนนั้นแม่ไปทำอะไรถึงเจอหลวงปู่สวง
โอ้ก็ทำนาเนาะทำนาก็ให้ ไปอันนี้นวดข้าวนะบอกเสรานะแม่บอกเสรานะบอกเสรานังนู่นนะนังเสรนะពីដើមទីបកនោះដេក បក ស្រែណា
บอกเรา โอ้ไปเห็นที่ไหนที่บ้านรุ่นบ่ที่
នោះហើយ
อ๋อ
ស្រុកហើយខ្យង
สรอกยอง
តានលោកអោក៏ឃើញនាំតមើបានលោកអោបានទៅហើយនេះ
โอ้ตรงนี้เนาะที่พาไป
អឺ
บ้านอะไรบ้าน
តែហើយមេធ្វើស្រែនៅខាងលិចអខាងកតខាងកតដែលតមើណា លោកអោ ចូលទៅលើស៊ូនេះ
อ๋อ เอาโจโต
អឺចុះតអង្គុយនៅងងអង្គុយគុណគុណម៉ែគុណលងភ្នែកក្រហមឆះលម៉ែលំហ៊ាននៅណា
กวนแม่
ខ្លាចអឺ គុណ
หลวงปู่มอง
គុណចិនភ្នែកតែក្រហមឆះតែដាក់តែភ្នែកទៅក៏ឃើញលោកតាគុណដាក់ភ្នែកទៅឃើញលោកតាគុណយកលោកតានេះគុណធ្វើអីចំណាប់ពេកណាបើតៅរៀនតៅរត់លោកអោណាខ្លាចណាបនបារមីមិនដល់លោករៀនទេតាមនោះ
บุญบารมีไม่ถึงหลวงปู่เนาะ
អឺខ្លាចនោះខ្លាចពូគេគុណគុណគុណក៏គេមិនហៅតែគេគុណយ៉ាងเดียวគុណដាក់ភ្នែកទៅលោកគុណដាក់ភ្នែកទៅយកគុណលោកភ្នែកក្រហមឆះនៅលោកឃើញភ្នែកលោកណាដេកភ្លើងឯងឃើញលោកអោណាគុណណាឯងក៏សង្ស័យលោកដេញលោកจะรู้และจะស្គាល់ថា មេមីអងមីស្អីនៅលើក្នុងខ្លួនព្រោះមេងាប់តាំងពីទុយទុយធ្លាក់ទឹកនៅមេងាប់តាំងពីបីខួបស្គាល់ថាខ្លួនឯងធ្លាក់ទឹកងាប់ហើយ
ร่างเงือบแม่
មិនដេញ ម៉ែបង
เคยตายแล้วบ่
អូตายหนหนึ่งแล้ว
ตายกี่กี่วัน
ตก เอินน่ะเด้งแม่มสกลอาศัยแม่ปีรใบขวบยังจำบ้านเอ้ย
อ๋อแต่เขาบอก
แม่ปรับแม่แม่ปรับ
อืมเคยตายครั้งหนึ่งแล้วอ๋อ
เออแม่ แม่งับมัวมานางให้เตอ
ตายมารอบหนึ่งแล้ว
เออก็ปฏิเวียนกกระเมงเวียมันเด้งภาษาเนาะแม่
ตั้ง ตั้งแต่อายุสามขวบเหรอ
สามขวบ
อ๋อ
นี่นะ เวียเวียมันนึงเวียเกิดให้ไอ้กี่คุ้มครองเนาะนะ แม่เปรียบเหมือนแมวเก้าชีวิตนะ
อืม
สมบุกสมบันอุ้ยนี่แม่เกิดมัวนะมนุษย์อับแม่จะนับตอนแม่เราตุยตุยกิทาตีไม่โจรไม่โจรกิหาแม่นะ ตีไม่โจรอะไรกิทานะแม่แม่กำเคยทำมันตะลิงนะสบายเฮ้ยมาติงได้นี่นะแต่ก่อนมันรกเนาะ เวจุดอ่ะลูก นี่เราปฏิแม่เลิกปฏิเนาเตรียมันเนี่ยเองอนุปฏิอปุลวยปฏิตุ้ยตบตบเนาสเนี่ยมัวก็แม่เรออ่ะเออเอ้ยตามนี่ตนำบายจำแม่บอกสเราพังเนาะไปเดิมบอกสเราเนาะดังตึกเนาะ
บอกเราอย่างนั้น
ดังตึก บอกสเราตั้งเกิดปีปีฮาลนี่กระดาวเจ้ากระฮาลสเราไปไหน บอกสเราก็ บอกรถก็สรัดก็ก็นั่งกันละปีละปีประไงบอกใส่ไปเดิมเนาะเป็นก็รูซีเนาะเป็นจะบอกสเราดังตึก ดังตึกchứ nên ổn khơi nó tình tục nó ban nâu nâu pier pier bay nó phụ tem xom tao mùi ដងទឹកពេញម៉ែអមកៃតងូតទេអីណងនោះដងមកទុកឲ្យងូតស្រេច
เดี๋ยวแม่ทันหลวงปู่สวงเนาะ
អឺ អូលងពូតៅតាំងពីហើយខ្ញុំនៅទូចទូចហ្នឹង នៅកមុំចិនទួងហើយអីឡាវអាយុសិបสี่ សិបហាដែរនេះ តែលោកអោតោអង្គុយងឹកងឹកអង្គុយគន់ ធ្វើយ៉ាងណាក៏លោកគន់ធ្វើយ៉ាងណាក៏លោកគន់ក៏เลยហ៊ាននៅបៀតលោកខ្លាច ខ្លាចនោះពីនួយម៉ែខ្លាចលោកអោនោះ
หลวงปู่สวงอืม
ស្នេហ៍តៅថាលោកអោខ្ញុំមកខាត់ខ្មាដើដែលខ្ញុំបានបៀតលោក អោ ខ្ញុំមក សុំរុក
แม่ แม่เป็นภาษาไทยด้วยแม่
អឺ
เป็นภาษาไทยด้วย
ស្នេហ៍ ហើយไปหาหลวงปู่สวงก็กราบไหว้เขาถ้าหลวงปู่หนูไม่กลัวแล้วทีนี้ไปหาหลวงปู่ไอ้ที่ แกทุรคตแล้วนะแก
ละสังขาร
มรณะแล้วละสังขารแล้วทีนี้ไปหาหลวงปู่หนูเข้ามากราบไอ้หลวงปู่นะ ไอ้ตอนนั้นหนูกลัวหลวงปู่ถ้าหลวงปู่จะให้อะไรก็ให้หนูได้ตอนนี้นะก็ข้ามไอ้ ไอ้ศพหลวงปู่นะทีนี้เขาตีหัวปัก หลวงปู่เนี่ย ตอนนั้นนะไปแกเสียแล้วไปหา แกตีหัวเนี่ยเป็นผมมาทุกวันเนี่ย
โอ้ที่เป็นที่ไปที่ไปมาผมหอมผม
เออ เออ เออนี่เนี่ยหลวงปู่เขาให้เขาตีหัว ลูกสาวกับแฟนเขาข้ามไปไม่เห็นเป็นอะไรเลยเราก็ก้มอย่างแรงนะ ทำไมละตีหัวป๊อกเลยก็ตีหัวเรานั่นแหละหลวงปู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ที่แกมรณะแล้วนะ ไปกราบไหว้ไปขอพรว่าที่ไม่กล้าหาไอ้เข้าหาหลวงปู่เพราะกลัว บารมีมันไม่ถึงหลวงปู่ไม่กล้าเข้าหา ก็เลยขอไอ้ขมาเขาตอนนั้นนะ
ค่ะ
ไปพาลูกไปปะลูกสาวยังเล็กๆอยู่
ตอนตอนนั้นแม่ เห็นหลวงปู่สวง
อืม
ตอนยังมีชีวิตอยู่
อืมตอนยังมีชีวิตอยู่
แต่ทีนี้แม่ไม่กล้าไปหาหลวงปู่
ไปฮะไม่กล้า ตอนนั้นทำผูกแขนพี่ชายเนาะ ผูกแขนก็ทำอยู่ในนี่แหละหลวงปู่เขาเดินตรงนี้เอง
อืม
ให้นิมนต์เข้าไม่เข้าเลยนู่นไปนั่งอยู่ตรงนั้นเออ ตรงที่เขาทำร้านน้ำน่ะ
อืม
มันมีต้นไม้ใหญ่ ที่ฮาวเดิมเอ้ยสนุนที่ฮาวยังไง
ต้นสนวน
เดิมสะดุละเดิม
สนวนเหรอสนวนบ่
สนวน
เออเดิมต้นต้นสนวนใหญ่ในตรงนี้หลวงปู่ไปนั่งอยู่
อืม
ไปไปนิมนต์มาให้ฉันข้าวให้ก็ไม่มา ถ้าธรรมดาถ้าหลวงปู่เขาจะเข้านะก็เข้าเอง
จ้ะ
ไม่ต้องนิมนต์หรอก
ค่ะ
เขาไม่เข้าหลวงปู่นะไปนั่งอยู่ตรงทางนั่นแหละต้นสนวนใหญ่ สามคนอบมากต้นตรงนี้ หลวงปู่ไปนั่งอยู่ แต่แกแกมาตั้งแต่เราเล็กๆหลวงปู่นะเห็นแกอยู่อย่างนั้นเองไม่
อื
ไม่เปลี่ยนเลยหน้าตาแกนะ
ม จ้ะ
เห็นจนแกจนแก เนี่ยมรณภาพเลย
ได้ยินแม่ว่าปูจ้องหน้า
โอ้จ้องหน้า
ประมาณนี้บอกเมื่อกี้นะ
จ้องเป็นชั่วโมงเลยจนเราลุกไม่กล้ามอง แกจ้องเห็นตาแกแดงๆตาแดงเป็ดเลยดะตาหลวงปู่
อืม
แกมองเรามองอย่างนี้แหละ แกมองจ้องตรงเลยนะไม่ได้พริบตาเลยนะ เราก็หลบหลบหน้าไปอีกมองมองอีก <laughs> เอาหลวงปู่ยังมองอยู่อีก นี่ก็หลบไปอีกหลบไปอีกเนี่ยมองมาอ๋อหลวงปู่ยังมองอยู่อีกมองจนว่าเราทำอะไรแกมองหมดเลยมองจนว่า ได้ชั้นไอ้นั่นน่ะเนื้อวัวย่าง
อืม
แกทำซ้ำ เฮ้ยแกทานหนึ่งสองสามเลขเขาออก
อืม
เนี่ยยังไม่ออกอีกมันออกไปได้รอบหนึ่งหนึ่งสองสาม เนี่ย
หนึ่งสองสามอืม
หนึ่งสองสามนะมันออกไปงวดหนึ่งแล้ว หนึ่งสองสามตอนนั้นที่มันออกนะ มันออกสองงวดเลยนะ ตั้งแต่งวดแรกที่หลวงปู่ให้อะตั้งแต่เราจำความได้ตั้งแต่สาวๆน่ะ หลวงปู่ให้หนึ่งสองสามแล้วก็มาเราไปอยู่ภาคใต้แล้วก็มันออกหนึ่งสองสามอีก เนี่ยเนี่ยยังไม่ออกเลยเนี่ยงวด
ยังไม่ออกเลย
อืม
หนึ่งสองสาม
ไม่แน่เออ
มาคุยถึงพอดีเลยหนึ่งสองสามเนี่ย
นั่นแหละนึกถึงหลวงปู่เลยเห็นแกให้เลขหนึ่งสองสามเนี่ย
อืม
อืม ใคร ให้ ฟังก็พิจารณาญาณเอาเด้อก็ว่าอย่าง
ฝันแม่แม่เราความฝันนิดนึง ฝันนิดนึงไม่ฝันว่าไงนะ
ไม่ฝันหรอกก็เรื่องจริงนี่แหละเล่าเรื่องจริงหลวงปู่นี่
ครับ
เออที่แกให้เลข
เรื่องจริงจ้ะ
ไม่ได้ฝันนะแกให้จริงๆ แต่ว่านานแล้วเลขหนึ่งสองสามมันออกสองงวดแล้วแต่ว่ามันยังไม่ออกอีกตอนนี้นะเออ บางทีไม่แน่นะนึกถึงหลวงปู่พอดีเลยเนี่ย <laughs> แกให้หนึ่งสองสามเลข
อ่ะสรุปจริงๆแม่ ผมแม่นี่ก็คือได้หลวงปู่ให้โบตีหัวแล้วเป็น
นั่นแหละ ตอนนั้นแต่ตอนนั้นไม่เป็นหรอกเพราะแม่มันจะหยิกหยิกแล้วเป็นรอนเนาะ
แต่ก่อนไม่เป็นใช่ไหม
แต่แม่อาบน้ำไปนะผมมันมันเป็นรอนเป็นรอนมันมันมันเป็นเกลียวอย่างนี้เลยอ่ะอืมเวลามันมันมันแห้งมันก็หดไปเวลาอาบน้ำมันก็ยืดก็ยาวผมน่ะเออเวลาเวลามันแห้งแล้วก็มันก็หดไปมันอยู่นิดเดียวเองเวลาแม่อาบน้ำมันจะยืดลงมา
อืม อืม
เออผมเนี่ยเป็นตั้งกำเนิด อืม มาหยิกหยิกก็เขาว่าผมสวยก็ว่าตอนนั้นแม่แม่เอาไว้
เตะ
ตอนนั้นแม่ก็ไม่เคยตัดเนาะจำความได้แล้วตั้งแต่มีลูกตัดได้สองสามครั้งเลยอะไรนี่แหละ ที่นี่พอได้เป็นแล้วแม่ไม่เคยตัดเลยจนนั้นมันเป็นเนี่ยนะ
เป็นตอนที่หลวงปู่เคาะหัวให้
เออ เป็นตอนที่หลวงปู่แกที่เราไปกราบไหว้นะมันปีพศไหนนะหลวงปู่เสียนะ ใหม่ๆนะเริ่มเละ
โอ้ไม่ใหม่อ๋อไปลอดสังขาร
เละ เลาะสังขารหลวงปู่นะ
แล้วก็ไปโดนไม้
เออโดนไม้ที่ที่เขาใส่นี่เนี่ย
อืม
เออลง
ทีนี้ก็เป็นเลยไหม
เออเป็นมาเลยปี ปีห้าสองหรืออะไรนี่สองห้าเหรอฮะ แม่แม่จำได้สองห้าบ่
ตั้งแต่สี่
หรือสองห้าหรือห้าสอง
สี่สามสามสี่แม่สมัยก่อนแต่ว่าไม่รู้แม่ไปช่วงไหนนะ
เออแม่ก็ไปตอนแกเสียใหม่ๆนั่นแหละเห็นก็ไปโครมโครมก็ไปกับเขาไงอืม ก็เลยมากราบแล้วกราบไหว้ ขอหลวงปู่หนูขอ ไอ้คารวะหลวงปู่หนูไม่กลัวแล้วตอนนี้หนูมาหาหลวงปู่ตอนหลวงปู่มองหน้านะหนูกลัว กลัวหลวงปู่แต่นี่ไม่กลัวเลยถ้าหลวงปู่จะให้อะไรก็ให้พรหนูก็ให้นะ มากราบไหว้สงสัยแกจะจำได้เลย เพราะแกเข้าไปตั้งแต่เราเป็นสาวน่ะ ไม่ใช่ เนี่ยหลวงปู่แกอยู่ตั้งนานนี่แล้วไปอยู่ทั่วโน่นแกไปเดิน อยู่ตรงโน้นมั่งตรงนี้โน่นตรงบ้านกระโดนน่ะแกอยู่ได้นานตรงไอ้ไอ้นั่นน่ะ ตรงเลยสะพาน ไปตรงไหนนะอยู่ ไรใครไม่รู้แกอยู่นี่ตรงนี้เขายก กุดไอเดียอยู่เขาก็รื้อออกหมด ตรงนี้แกอยู่ได้นานกันบ้านขยอง อืม แกไปอยู่จน แกจับนมใครก็ ที่ว่า